จริงๆก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าสมัยเนี้ยคนเราใช้มือถือในการถ่ายวิดีโอแล้วก็ทำวิดีโอ production เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยกลายเป็นงานของใครบางคนไปเลย ก็ตามในช่วงโควิดที่ผ่านมา การถ่ายทำ production หลาย ๆ อย่างด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีสิ่งที่คนต้อง concern กับคุณภาพของ production หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างภาพอะไรแบบเนี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับการทำ production พวกนี้บนโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือเรื่องเสียงครับ แล้วเรื่องเสียงในที่นี้เนี่ยผมไม่ได้หมายถึงเสียงที่มันแบบอยู่ในระดับเลิศเลอดีมากๆนะครับ แต่ผมหมายถึงเสียงที่เราสามารถฟังแล้วมันชัดอะนะครับ เพราะว่าบางคนความต้องการของบางคนก็คือแค่เสียงมันฟังชัดมันก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องเสียงแบบดีสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องหาอุปกรณ์เพิ่มเติมเนาะ อย่างวันเนี้ยผมมารีวิวไมโครโฟนตัวนี้ครับ ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัวนี้ครับเป็น Synco P1 ไมโครโฟนเป็น P1L นะครับ เป็นสำหรับ iPhone ตัวที่เป็นพอร์ต Lightning แบบนี้นะครับ ก็เชื่อว่าอุปกรณ์ตัวนี้น่าจะแก้pain point ให้ใครหลาย ๆ คนได้นะครับ ที่ทำคอนเทนต์ด้วยโทรศัพท์มือถือ ก็จริง ๆ ต้องยอมรับว่าพวกไมโครโฟน wireless อะไรพวกนี้นะครับ บางทีมันมีขั้นตอนที่ซับซ้อนในการเซตในการตั้งอะไรพวกนี้เนาะแล้วบางทีก็อาจจะตัวใหญ่ไปคุณภาพไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้ วันนี้ผมก็เลยได้ของจาก Synco มานะครับ Synco ส่งมาให้จาก Headquarter จากประเทศจีนเลย แต่ว่าไม่ได้มีการจ้างหรือว่าไม่ได้มีการ affiliate อะไรก็ตามนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็จะเป็นรีวิวจาก honest ของผมเลยก็คือเป็นรีวิวที่ผมคิดเองนะครับ แล้วก็พูดเองหมดเลย แล้วก็ Synco จะไม่ได้เห็นวิดีโอนี้ก่อนที่จะ publish หรือว่าตีพิมพ์ออกไปใน YouTube นะครับ แล้วเสียงที่ทุกคนได้ยินตั้งแต่เปิดคลิปมาเนี่ย ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้นะครับ Synco P1 หลังจากนี้อาจจะตัดไปใช้เสียงจากไมโครโฟนตัวที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ Audio Technica AT4021 เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างไมโครโฟนที่เป็นอยู่ในระดับ entry level ของ professional use เนี่ยกับไมโครโฟนแบบเนี้ยตัวเล็กๆแค่เนี้ยนะครับ มันมีความต่างกันในเรื่องของเสียงขนาดไหนในการอัดของ indoor เนาะโอเค เดี๋ยวขอพูดถึงดีไซน์นะครับของ Synco P1 ก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ทั้งตัวเคสแล้วก็ตัวหูฟังเลยนะครับ ตัวเคสมาแบบ drawer หรือว่าลิ้นชักนะครับ สามารถกดเป็นสปริงเปิดออกมาได้นะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยสามารถชาร์จไฟได้ด้วย USB Type C นะครับ มีปุ่มกดแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็มีโลโก้ Synco นะครับ แล้วก็ด้านข้างล่างเนี่ยก็จะมียางเป็น pad ติดมาให้ 4 อัน เพื่อที่จะกันลื่นเวลาเราวางบนโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตัวไมโครโฟนเนี่ยถูกดีไซน์ออกแบบมาเพื่อเป็นไมโครโฟนสำหรับการพกพา แล้วก็การใช้งานนอกสถานที่ เพราะว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยถูกออกแบบมามีขนาดเล็กมากนะครับ เราเล็กมากการเชื่อมต่อก็ทำได้ค่อนข้างง่าย ตัวไมโครโฟนเนี่ยน้ำหนัก 10 กรัมนะครับสำหรับตัวพูดตัวที่ผมพูดอยู่เนี่ยตัวส่งนะครับตัวส่งสัญญาณ ส่วนตัวรับสัญญาณที่ติดอยู่ตูดเครื่องเนี่ยจะหนัก 5 กรัมนะครับ ซึ่งโดยรวมทั้งหมดแล้วตัวไมค์ทั้งตัวส่งและตัวรับเนี่ยรวมกันน้ำหนัก 15 กรัมเท่านั้นเองเบามากๆนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กมากๆเลยทีเดียว นี่น่าจะเป็นไมโครโฟนไร้สายสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือที่เล็กที่สุดแล้วก็เบาที่สุดที่ผมเคยใช้มาแล้วนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวไมโครโฟนทั้งตัวส่งตัวรับนะครับน้ำหนัก 10 กรัม 5 กรัมเนี่ยคือรวมแบตเตอรี่ ในตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ แบตเตอรี่ก็ Synco promise ไปว่าสามารถใช้งานทั้งตัวส่งและตัวรับเนี่ยติดต่อเป็นเวลากันได้ถึง 5 ชั่วโมงนะครับ แล้วถ้านั่นยังไม่พอก็สามารถชาร์จแบตในตัว tray ตรงนี้ได้นะครับ ประมาณ 3 รอบก็ทั้งหมดถ้าเราให้เวลามันชาร์จหน่อยนะครับ อย่าง0ถึง100 ชาร์จกับตัวเคสเนี่ยจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงเต็ม ก็จะสามารถใช้งานได้แทบทั้งวันเลยนะครับ กับ use time 15 ชั่วโมง แล้วก็เวลาการชาร์จทั้งหมดประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างนานเลยนะ แล้วก็ practical ด้วยนะครับ แต่จากส่วนตัวที่ผมใช้งานมานะครับ ตัว Synco P1 เนี่ยจะสามารถใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมง 15 นาทีถึง 4 ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ 5 ชั่วโมงเป๊ะๆหรอกนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างนานนะ 4 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงครึ่ง อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ตัวที่มากับผมเนี่ย ตัว P1L เนี่ยจะเป็นตูด Lightning นะครับ แต่ถ้าอยากได้เป็นตูด Type C ก็จะเป็น P1T เนาะ ตัวนั้นจะสามารถใช้กับพวกคอมพิวเตอร์ที่เป็น Type C ได้ แล้วก็ใช้กับสมาร์ทโฟนที่เป็น Type C ได้ รอบนอกของตัวรับเนี่ยครับ ตัว receiver เนี่ยจะมีพอร์ต USB Type C ด้วยเนาะ ซึ่งพอร์ตนี้เนี่ยจะใช้สำหรับการต่อ USB Type C ต่อไฟนะครับ เลี้ยงใส่ให้โทรศัพท์มือถือของเราได้ ก็คือเราสามารถอัดไปแล้วก็ชาร์จแบตให้ตัวโทรศัพท์มือถือเราได้ แล้วนอกจากนี้เนี่ยตัว USB Type C ตรงนี้นะครับ เรายังสามารถเสียบตัวแปลง Type C to 3.5 มม นะครับในการมอนิเตอร์เสียงก็ทำได้เหมือนกัน แล้วตัวหัวแปลง 3.5 มม เนี่ยก็มีแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับ ผมไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มที่ไหนอีก แล้วบนตัวทั้ง receiver แล้วก็ตัว TX เนี่ยนะครับ ตัวส่งสัญญาณเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มนะครับ เอาไว้สำหรับใช้ฟังก์ชันอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ยสามารถอัดเสียงอยู่ได้คุณภาพที่ 16 บิต slash 48 กิโลเฮิรตซ์ครับ ก็ไม่ได้ไฮไฟนะ แต่ก็เป็นมาตรฐานสำหรับ DVD quality ทั่วๆไปในการอัดคุณภาพนี้นะครับสำหรับโดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไมโครโฟนตัวนี้เกิดมาเพื่อสำหรับคนที่ใช้ vlog เบาๆแบบในสมาร์ทโฟนอย่างแท้จริงเลย เพราะว่าขนาดมันเล็กมากนะครับ ตัววัสดุเนี่ยไม่ต้องห่วงสวยเท่าไหร่ ก็คือเป็นพลาสติกทั้งตัวนั่นแหละนะครับ มันก็เหมาะสมกับไมโครโฟนราคานี้อยู่แล้วเนาะสำหรับวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ แล้วขนาดเล็กมากๆ น้ำหนักเบามากๆนะครับ สามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่แม้แต่กระเป๋าเสื้อเนี่ยยังสามารถทำได้ด้วยซ้ำการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ เสียบปุ๊บ แล้วก็มัน pair ให้เองอัตโนมัติเลย พอ pair เสร็จเราก็แค่เอาตัวส่งเนี่ยครับมาติดไว้ที่เสื้อเราก็เริ่มพูดแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ในตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะมีระบบ auto gain auto compression เบื้องต้นอะไรพวกนี้ให้อยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าอะไรมากมายนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ plug and play มากๆเลย พวกคนที่อยู่ในระดับ beginner ที่ตัวเองไม่ได้แบบมีความรู้มากในการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ อันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์เลย แล้วรีวิวไมโครโฟนก็ต้องให้ความรู้สึกเรื่องคุณภาพเสียงใช่ไหมล่ะ คุณภาพเสียงของไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ผมพูดตรงๆ มันไม่ได้เป็นไมโครโฟนที่เสียงดีมาก มันเป็นไมโครโฟนที่เสียงดังฟังชัด โอเค ใช้งานได้ แล้วก็พวก auto leveler อะไรพวกนี้เนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เท่าที่อัดมาไม่ว่าจะพูดเสียงดังขนาดนี้นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะพูดเสียงเบาขนาดนี้อะไรมาเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เสียงมันก็ไม่แตกแล้วคอมเพรสเซอร์เบื้องต้นของมันเองที่มันออกแบบมาเนี่ย มันก็ทำงานได้ค่อนข้างโอเค เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าโอเคไมโครโฟนราคาประมาณนี้สำหรับการใช้งานมาเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือเสียงดังฟังชัด แล้วก็ไม่แตกนะครับ ไม่แตกง่าย แล้วนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องฟีเจอร์อื่นๆ เช่นพวกการใช้งานง่ายพวกนี้ถ้าทุกอย่างผ่านหมดก็โอเคนะครับ ใครที่อยากลองฟัง sample ยาวๆ แล้วก็อยู่ในการใช้งานจริงที่ผ่านการ process พวกคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ process พวก equalizer อะไรพวกนี้นะครับ ลองดูในคลิปลง Windows 11 ที่ผมสอนลง Windows 11 นะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้มุมบนซ้ายของผมบนขวาผู้ชมครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นตัวอย่างในการใช้งานจริงมากขึ้นว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับในการใช้งานในโลกจริง ๆ ซึ่งผมมองว่ามันโอเคแล้วล่ะนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไม่ได้คาดหวังคุณภาพไมโครโฟนระดับแบบ Wireless Go 2 อะไรแบบนั้นนะครับ มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น ราคามันก็ประมาณ 3,990 บาท แล้วก็ถ้าใครสนใจไมโครโฟน Synco P1L ตัวนี้เนี่ยทาง Pro Plugin นะครับมีขายแล้วราคา 3,990 บาทนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าราคานี้กับการที่ได้ไมโครโฟนที่ใช้งานง่าย แล้วก็คุณภาพเสียงค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเนี่ยอย่างนี้นะครับ เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินหมื่น เพื่อที่จะซื้อไมโครโฟนมาใช้งานในบางทีที่ เรารู้สึกว่ามันแบบดีเกินไปนะครับ มัน over qualify อะไรแบบนี้ ผมมองว่าตัวเนี้ยค่อนข้างโอเคแล้วสำหรับคนที่ใช้มือถือทำคอนเทนต์บ่อยๆนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรีวิว Synco P1L เป็นไมโครโฟนที่ผมมองว่าใครที่ชอบ vlog บ่อยๆเนี่ยมีติดไว้ไม่เสียหายเลย ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เสียงงั้นๆ portability เยี่ยมยอด แล้วก็พวกการใช้งานง่ายเนี่ยเยี่ยมสุดๆเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่คลิปนี้ไม่มีsample จาก outdoor เพราะว่าช่วงนี้โอไมครอนที่ญี่ปุ่นก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไป test ข้างนอกเลยอยู่ในบ้านมาหลายวันแล้วนะครับ อยากจะออกไปเหมือนกัน ก็มีโอกาสเดี๋ยวลองเอา Synco P1L ตัวนี้เนี่ยไป vlog จริงๆ ให้ดูแล้วเดี๋ยวเอามาลงในช่องกันนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นคุณภาพ outdoor ว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้แหละครับ ผมแทนจูโรแฟน Channel ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ